โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องแพทกับหลานๆนะคะ จะพาทำเมนูบ้านๆกันอีกแล้วจ้าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ
จ้า
ที่น้องแพทกับเด็กๆ ชอบกินกันมากๆเลยจ้าเมนูวันนี้จะเป็นผัดยอดฟักทองนะคะ
จ้า
ใส่เนื้อหมูแต่ก็ได้ลูกของฟักทองมาด้วยนะคะ
จ้า
เดี๋ยวจะใส่ไปด้วยเลยเก็บผักกันเสร็จแล้วนะคะ
ปา
ไปเริ่มทำเมนูกันเลยจ้าแต่ก่อนทำกับข้าวนะคะ
จ้า
น้องแพทขอบำรุงหน้าด้วยเซรั่มไฮโซซีเพอร์เฟกต์เซรั่มก่อนเลยนะคะ เป็นตัวที่กระตุ้นสร้างคอลลาเจนได้ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ผิวชุ่มชื้นดูเด้งฟูนะคะ อิ่มน้ำด้วยจ้าและยังทำให้ผิวกระชับนะคะ
จ้า
แต่งหน้าง่ายขึ้นติดทนนานด้วยค่ะ เซรั่มไฮโซของมีสารสกัดจากสาหร่ายหิมะแดงนะคะ
ค่ะ
จากสวิตเซอร์แลนด์เลยจ้า หลังจากที่บำรุงผิวหน้าแล้วนะคะ
จ้า
ไปทำเมนูต่อกันเลยนะคะหลานชายน้องแพททั้งสองก็น่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็พร้อมผัดแล้วจ้าอ่ะใส่น้ำมันเลยจ้าทุกคนตามด้วยพริกกระเทียมนะคะคนไปคนมารู้สึกว่าได้กลิ่นแล้วหอมมาก
จ้า ค่ะ
พอพริกกระเทียมได้ที่แล้วนะคะ
มาก
ใส่หมูลงไปเลยจ้าจากนั้นก็โคเลโคเลจนหมูสุกเลยนะคะ
จ้า
ตามด้วยผักเลยจ้า เครื่องปรุงวันนี้น้องแพทก็จะใช้แบบบ้านๆพอที่มีนะคะ
จ้า
ก็ใส่พริกใส่เกลือใส่รสดีผงนัวนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึงจ้าระหว่างที่ทำกับข้าวนะคะ
จ้า
หลานชายสองคนก็มาโชว์กินลูกพลับด้วยกินแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ
จ้า
ตอนนี้กับข้าวเราก็ได้ที่แล้วจ้าทุกคนใส่น้ำมันหอยเพิ่มอีกนิดนึง อ่าและแล้วกับข้าวเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดจานกันเลยจ้าเวลานี้น้องแพทกับหลานๆคือหิวกันมากๆเลยนะคะ
จ้า
ไม่ต้องรอใครแล้วค่ะ
ค่ะ
ทุกคนมากินกันเลยข้าวอร่อยยังไม่พอนะคะ
กับ
บรรยากาศก็ดีสุดๆไปเลยจ้า